วันนี้ฝนปรอยๆค่ะ แล้วน้องรอก่อน จะเดินไปดูต้นข้าวค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ดิฉันก็ยังไม่มีคลิปยาวเลยค่ะดิฉันก็ วันนี้ได้ย้อมผมแล้วก็สระหัวได้อาบน้ำของตัวเองแล้วก็ได้อาบน้ำให้แม่ด้วยค่ะก็เลยยังไม่ได้คลิปยาวเลยค่ะ ทำงานเอาคลิปยาวส่งคุณมาก่อนค่ะ บรรยากาศ ฝนตกค่ะ ฝนตกมาในข้าวมันก็ เขียวค่ะดิฉันก็ จะแวะให้อาหารปลาก่อนนะ เพื่อนๆค่ะ แวะให้อาหารปลาเสร็จจะไปดูต้นข้าวของดิฉันค่ะ เด็กทุเรศเขาก็อยากจะมาด้วยค่ะ กินยาแก้อักเสบค่ะเพื่อนๆค่ะ ฉันเจ็บขาเดินจะไม่ไหวแล้ว ขาฉันบวม เป็นหนอง ขาไปชนอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยเลือดนะ เร็วๆๆน้องจะมาไหมมาก็มาเร็วๆถ้าไม่มาก็มือโทรศัพท์แม่จะร่วงลูกมา ให้อาหารปลาก่อน อยากมาแต่ยึกยึกยักยัก เอามาสิเร็วๆรัดคอเร็วๆ ใครอยากพามาไม่ได้อยากพามาเลยช้า เร็วๆสิโอ้ย เร็ว ช้าๆค่ะ เขาเรียกว่าหมาผูกเอวอันนี้ไม่ได้ผูกเอว อันนี้ก็ ไม่ได้ลงค่ะวันนี้เหวี่ยงข้างบนเลย เพราะว่าจะรีบค่ะ นี่ค่ะอาหารป่ะ มีร่ม ปลาได้ยินเสียงดิฉัน เพื่อนๆดูปลาได้ยินเสียง นะคะ ดูเสียงปลานะคะ ปลาได้ยินเสียงดิฉัน เต็มเลยค่ะเยอะมาก แต่วันนี้จะไม่ลงค่ะฝนด้วยแล้วก็ โทรศัพท์เปียก โอ้ยเยอะจังวันนี้ น้องมาเต็ม ต้องปลูกถั่วแระอีกตามมาทำไมก็ไม่รู้ ยากนะ คือตามมาแล้วยากค่ะ คืออยากจะมาค่ะ รอนี่ก่อนนะ ลงไปข้างล่างก่อน เอาที่เดิมก่อนลื่นค่ะ โอ้ปลารอดิฉันค่ะได้ยินเสียงเจ้าของ โอ้ย ใหญ่ โอ้ยมา โอ้ย มาค่ะเพื่อนๆค่ะใกล้ๆเลยมาเอากางร่มก่อน เอาน้องอ่ะ ปาก ปากปลาตะเพียนไหมคะ ลื่นลื่น เยอะไหมคะเพื่อนๆค่ะเยอะค่ะเป็นพันค่ะ ปลานิลกับปลาตะเพียนของดิฉันค่ะ เริ่มจะมืดแล้วค่ะถ้ามืดก็คือ ยุงเยอะค่ะ ไปเลยก็ดีกว่าค่ะใช้แค่นี้ก่อนค่ะ ฉันจะไปดูต้นข้าวดิฉันด้วย โอ้ยน้ำอ้า ขาดูรดน้ำรดน้ำอีกแล้วค่ะไม่ใช่รดนะ เขียวเลยค่ะต้นข้าว ไปค่ะ ถ้าฝนตกมาอย่างนี้ทุกวันก็ดีค่ะข้าวเราจะได้งาม ดิฉันก็ไม่ถนัดตรงเด็กทุเรศมาด้วยนี่แหละ ก็ยากเลยรดน้ำ กระเด้งใส่หน้าแหก ฝนก็ตกก็ โอ้ย คืออาการหนักค่ะวันนี้ ดิฉันไม่เคยที่จะเจ็บแล้วเดินไม่ได้อันนี้คือเจ็บแล้ว เจ็บขาแล้วเดินไม่ได้แล้วแขนก็เจ็บเจ็บหมดเลยค่ะ ลูกชายดิฉันค่ะ ปล่อยให้กินหญ้าค่ะ เขานึกว่าจะพาเขา ไปแบบว่า กินหัวคะน้าวันนี้ บอกว่าไม่พาไปไม่สบาย ปกติดิฉันจะพาเขากินตามหัวคะน้าค่ะเพื่อนๆค่ะ ดิฉันก็จะดูข้าวทุกวันค่ะ จะมาดูมาชมมาคุยกับต้นข้าวทุกวันมาคุยกับ พระแม่โพธิ์ศพค่ะ ดิฉันก็อาการหนักนะคะ คุยกับต้นข้าวคุยกับปลาคุยกับไก่คุยกับควายค่ะ เขามีชีวิตนะคะ ต้นไม้มีชีวิต ถอดรองเท้าก่อนค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้งาม ต้นข้าวของดิฉันงาม ตัวเละถ้าไม่ลงมาหนูก็ขึ้นไปแล้ว ทำไมถึงอยากมา ใช่ไหมมาแล้วก็อยากแม่ คืออยากจะตามค่ะ นี่ค่ะ งามค่ะ เขียว เสียงกบเสียงเขียดร้อง เขียวขจีเลยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อกี้ฝนแบบว่าฝนลงมาค่ะเพื่อนค่ะฝนเทลงมา นี่ค่ะข้าวของดิฉัน เนี่ยงามไหมคะ สีเสื้อกับสีข้าว สีเขียวกรีนเข้ากันค่ะ วันนี้ก็พามาชมต้นข้าว พาชมบ่อปลาค่ะชม พาชมบรรยากาศบ้านนาแล้วก็ ฉันก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ ช่วยกันดันคลิปดูคลิปของสมัยพรหมนัสค่ะ และดิฉันก็ขอให้คลิปของเพื่อนก็ เฮงๆปังๆเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ก็ มืดแล้วเย็นแล้วก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ